สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารของการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ สิบห้า เดือน สาม สองห้าหกหก กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของฮาแลนด์ยำไลป์ซิกเข้ารอบฟีฟ่าอนุมัติเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก และก็เรื่องของศึกท็อปโฟร์ใครจะอยู่ใครจะไปพร้อมแล้วไปฟังครับ ฮาลันด์ยำไลป์ซิกเข้ารอบศึกรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สอง โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอกับ เรเอ็นเบไลป์ซิกโดยนัดนี้อัดไป เจ็ดศูนย์ รวมสองนัดเป็น แปดต่อหนึ่ง ทำให้เรือใบผ่านเข้ารอบต่อไป โดยนัดนี้เออร์ลิงฮาแลนด์โชว์โหดยิงไป ห้า ประตู คีคายกุนโดกันยิงไป หนึ่ง ประตู และปิดท้ายด้วยเควินเดอบรอยน์ยิงไปอีก หนึ่ง ประตู ในการทำประตูของฮาแลนด์ได้สร้างสถิติใหม่ ทำให้กลายเป็นนักเตะคนที่สามที่ยิงได้ ห้า ประตูในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดเดียวต่อจากลิโอเมสซี่และหลุยส์อาดิโน แถมยังทุบสถิติอีกเพียบได้ตั้งแต่ยิงครบ สามสิบ ประตูในแชมเปี้ยนลีกได้เร็วที่สุดจากการลงเล่นเพียง ยี่สิบห้า นัด น้อยกว่าสถิติเดิมของหลุยส์ฟาน ดีเตนลอย ที่ทำได้จากการลงเล่นเพียง สามสิบสี่ นัด กลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดยิงไป สามสิบ ประตูในแชมเปี้ยนลีก ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสอง ปี สองร้อยสามสิบหก วัน ทำลายสถิติเดิมของ คีเอ็น เอ็ม เปเป้ จากทีมปารีสแซงต์แชร์แมน ที่เคยทำไว้ตอนอายุ ยี่สิบสอง ปี สามร้อยห้าสิบสอง วัน พร้อมทำแอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ไปแล้ว ห้า ครั้งในทุกรายการ มากกว่านักเตะใน ห้า ลีกใหญ่ คนอื่นถึง สาม ครั้ง และเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงแอสซิสต์ได้ถึง ห้า ครั้งในฤดูกาลเดียวต่อจากแฮร์รี่เคนกองหน้าสเปอร์ ในฤดูกาลปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ในการยิง ห้า ประตูในเวทีแชมเปี้ยนลีกของฮาแลนด์ทำไปแล้วทั้งหมด สามสิบสาม ประตู แบ่งเป็นเรดบูลซาบวก แปด ประตู โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สิบห้า ประตู และแมนเชสเตอร์ซิตี้ สิบ ประตู และยังเป็นเจ้าของสถิติยิงมากที่สุดต่อฤดูกาลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ หลังยิงไปแล้วทั้งหมด สามสิบเก้า ประตูในทุกฤดูกาล จากการลงเล่น สามสิบหก นัด โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือก็ได้ออกมาชื่นชมไว้ว่า มันเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีมาก จากทุกคนตั้งแต่นาทีแรกยันนาทีสุดท้าย เราเล่นกันได้ดีมากทั้งตอนครองบอลและไม่ได้ครองบอล เรายิงประตูได้หลายลูก ขณะที่เออร์ลิงฮาแลนด์ก็มหัศจรรย์ แต่ทุกคนก็พิเศษเช่นกัน ห้า ประตูใน หกสิบ นาที เขาเป็นคนน่าทึ่ง พรสวรรค์ล้นเหลือ เปรียบด้วยพลัง ความคิด เขาคือผู้ชนะที่แท้จริง ซึ่งมันดีมาก เป๊ป กวาร์ดิโอลากล่าว ฟีฟ่าอนุมัติเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าแถลงการยืนยันในอนุมัติรูปแบบใหม่สำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโกเป็นเจ้าภาพร่วมกัน บอกเลยว่านักเตะได้เตะกันจนกรอบแน่นอน การแข่งขันเวิลด์คัพในอีก สี่ ปีข้างหน้า จะมีการเพิ่มทีมเข้ารอบสุดท้ายจากเดิม สามสิบสอง ประเทศเป็น สี่สิบแปด ชาติ โดยโปรแกรมนี้จะอนุมัติอย่างเป็นทางการในการประชุมใหญ่ของฟีฟ่าที่ได้จัดขึ้นในกรุงคีกาลีที่ประเทศรันวาน่าระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด มีนาคมนี้ ล่าสุดฟีฟ่าออกแถลงการณ์ยืนยันว่า รูปแบบการแข่งขันที่มีการปรับปรุงแก้ไขเพื่อลดความเสี่ยงในการสมรู้ร่วมคิด และทำให้แน่ใจว่าทุกๆทีมจะได้ลงเล่นอย่างน้อย สาม แมตช์ ขณะเดียวกันยังมีการจัดเตรียมช่วงเวลาพักผ่อนให้สมดุลระหว่างการแข่งขันของแต่ละทีม โดยแผนเดิมการเล่นรอบแบ่งกลุ่มโดยแบ่งเป็น สิบหก กลุ่มละ สาม ทีม โดยแผนใหม่นั้นรอบแรกจะแบ่งเป็น สิบสอง กลุ่มละ สี่ ทีม จากนั้นแชมป์กับรองแชมป์กลุ่มและ แปด ทีมที่ได้อันดับ สาม ที่ดีที่สุดจะได้เข้ารอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายสำหรับรูปแบบใหม่ของทัวร์นาเมนต์จะส่งผลให้การแข่งขันจะเพิ่มขึ้นจากเดิม หกสิบสี่ แมตช์เป็น หนึ่งร้อยสี่ เกม ส่วนระยะเวลาในการแข่งขันยาวนานเกือบ สี่สิบ วันเลยทีเดียว โดยนัดชิงชนะเลิศจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบหก ศึกท็อปโฟร์ใครจะอยู่ใครจะไป ศึกรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้นอกจากลุ้นแชมป์แล้วพื้นที่ท็อปโฟร์ก็ขยับขับเคี่ยวไม่แพ้กัน แต้มนั้นทิ้งห่างกันไม่มาก โดย สี่ ทีมที่เป็นตัวตึงลุ้นก็จะมีแมนยู สเปอร์ นิวคาสเซิล และลิเวอร์พูล โดยแอดจะยกทั้ง หก โปรแกรมทั้งที่ สี่ ทีมที่จะเจอมีอะไรบ้างไปฟังกันครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันดับ สาม ห้าสิบ แต้มแข่งไป ยี่สิบหก นัด สอง เมษายนเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ห้า เมษายนเหย้าเบรนท์ฟอร์ด แปด เมษายนเหย้าเอเวอร์ตัน สิบห้า เมษายนเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ ยี่สิบสอง เมษายนเหย้าเชลซี และ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเยือนสเปอร์ สเปอร์ อันดับ สี่ สี่สิบแปด แต้มแข่งไป ยี่สิบเจ็ด นัด สิบแปด เมษายนเยือนเซาท์แฮมป์ตัน สาม เมษายนเยือนเอเวอร์ตัน แปด เมษายนเหย้าไบรตัน สิบห้า เมษายนเหย้าบอร์นมัธ ยี่สิบสาม เมษายนเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ด และ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเหย้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด อันดับที่ ห้า สี่สิบสี่ แต้มแข่งไป ยี่สิบห้า นัด สิบเจ็ด มีนาเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ สอง เมษายนเหย้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้า เมษายนเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด แปด เมษายนเยือนเบรนท์ฟอร์ด สิบห้า เมษายนเยือนแอสตันวิลล่า และ ยี่สิบสาม เมษายนเยือนสเปอร์ ลิเวอร์พูล อันดับ หก สี่สิบสอง แต้มแข่งไป ยี่สิบหก นัด หนึ่ง เมษายนเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่ เมษายนเยือนเชลซี เก้า เมษายนเหย้าอาร์เซนอล สิบเจ็ด เมษายนเยือนลีดยูไนเต็ด ยี่สิบสอง เมษายนเหย้านอตติงแฮมฟอเรสต์ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด ถ้าให้แอดมาวิเคราะห์แล้วทั้ง สี่ ทีม ทีมที่หนักที่สุดคือแมนยู ที่ต้องเจอค่อนข้างแข็งเอาเรื่องอยู่อย่างน้อย ต้องห้ามแพ้ ถ้าแพ้มีสิทธิ์ร่วง ส่วนลิเวอร์พูลตามมาอันดับสอง ต้องเจอโปรแกรมหนัก สาม โปรแกรม ส่วนสเปอร์และนิวคาสเซิลง่ายสุดแล้ว น่าจะเก็บทุกแต้มได้ไม่ยาก สำหรับชาวหลังไมค์บอลคิดว่าใครจะอยู่พื้นที่ท็อปโฟร์แสดงความเห็นกันได้นะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ